ครับวันนี้เราไปดู การควันเรือ ต้องที่สิงขรครับนี่ช่างฝันเรือ
เอาเป็นว่ารับออกไลฟ์ได้หมด
นี่ช่างควันเรือ หมายอะไรนะเจ้าเนี่ย
ได้ได้หลังเรียบร้อยค่ะ
หมายนี้ทน ต้องทนน้ำ
ที่ว่าว่าตู้ดังคันนะ
ตู้น้ำเลยคันนะ
มาดังฮ้อน
ฮะ
มาดังฮ้อนค่ะ
ฮะ
มาดังฮ้อน
ต่างห้น
เราน้ำเป็นลือ
ครับนี่ช่างฟันเรือ
เฮ้ยพี่ว่าแล้ว มาจองห้องไงล่ะ
เรือของเสาคลอง เท่าแก่ใหญ่ส่วน
ไปใต้บ้านไปนะเดี๋ยวหยกย้ายแหละ
แห่ง
เรื่องไม่เอ้ยจะกันไหน จะไล่โครง
นี่ครับ นี่นี่คือ
มาตั้งห้อนเดี๋ยวนี้ไปตู้นะ
ไม้ตังหัน
มาตั้งห้อน
ตังห้นนะ นี่คือไม้ เรียกไม้ตังห้น นี่คือเป็นตัวเป็นตัวเรือเรียกว่าต้อค้างนี่เลยนะ
ก็ไอ้
เขาเรียกว่าอะไรล่ะ
ก็ครับแล้วก็ก็ครับ
ต้อ ต้อกาบ ครับ
โอ้ตาเป็นใหญ่โห
นี่ก็กี่เปกี่ซอก็
สี่ว่าสอง
สี่ว่าซอง อืม ไข่ผ้าหายจ้ะ
ไม่
โอ้
อยากกินยาว ให้บทแต่ได้ยาวอะ อยากได้ยาวไม่ได้บอประตู
ครับนี่ ที่ฟันเรือตอนแรก
เฮ้ยเดี๋ยว
นี่กำลังควันอยู่
ดีหมายช่วยนี้นะ
ใช่
Iya, lo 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 em lì pi phải lai bột đẻ mà.
ในเรียกบอกว่าว่าเออที่เรือที่ทำช่วยลำใจ
เออ
ก็แล้วก็เรียกให้ลายโบสถ์แต่ก็ด้วยว่ามันตะก็ยาอย่าได้มันจะบ่มีก็อยากได้เหมือนเรียกเขานั้น
เออใช่
มันด้านนายช่างก็
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวลงไว้ในเพจบ้านสิงคอนเออพอลงนั้นปุ๊บเขารู้ทันที เฮ้ยสิงคอนนี่เอ่อมีช่างฝันเรืออยู่ อ่า
ได้
ถ้ามีช่างฝันเรืออยู่คือเขานี่แน่นอนนายช่างใหญ่เลยเนี่ย
ตะกร้าก็ยอมเย้า
จี้เลย <laughs> คือนี่คือฝีมือทำได้หมดครับทำได้หมด
เป็นตู้เป็นเตียง
เออ
เป็นบ้านเป็นโจง
ทำโต๊ะเตียงตูตือทำได้หมดถ้ากระเบือจะเรือรบ ไม่ว่าจะ
ได้จริงครับเบอร์เดินเรา
ไม่ว่าจะทำอะไรเขาเอาหมด ขุดบ่อก็ได้
วันนี้อย่างดีสิ
ครับ นี่คือเข้า ควันครับนี่คือใช้ความพยายามควันด้วย ด้วยแรง ที่มีเนี่ย เขาเนี่ยฟันนี่นี่ฟันเวลา
มันเตี้ยเนี่ย
ฟันหมดเดียวเนี่ย อืม
แต่จะจำซ่องซ่องเราไม่ได้เล่นกลางด้วยตาย เรียกติดเรือ
แล้วเดี๋ยวเขาก็ต่อกราฟทีนี้เลยนะ
เรียกโต้ทีนี้แหละก็ให้ ลายบทแต่ก็ด้วย
เออ เออ
มาแต่ว่าไปเห็นในรูปเรือนั่นก็ได้เรียกมัน
เออใช่ นี่เขาก็ฟันนี่เหรอ นี่
เดี๋ยวมาจี้ กูไปยุ่งเขาด้วย
อืม
ครับ
จะตียาวไว้เว้ย
เออเขาก็ฟันพอฟันหรือเขาแต่งใช่ไหมเท่าเนี่ยเขาแต่ง
ปลาจำมัด แล้วก็เดี๋ยวใส่กงใส่กงแล้วโต๊ะปลาโนบานี่ขึ้น
อ๋อ อ๋อใส่กรงตรงนี้นะ
นี่มัน
แล้วมันก็สูงประมาณนี้เนี่ย
เออเรือ
อืมอืม
มันต้องกว้างเลยก็ นี่เขาเขา
นี่
มันเป็นตัวลำ อืม
นี่มันเจอมาเอาไม้ตาใส่กงใส่คามนี่ก็เนี่ย
โอ้เออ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 ใช่ มันต้องมี
นี่ได้วิ่งเรือบุก
เออเนาะนี่เฮ็ดผมเห็นลำยาวพุ่นละเนี่ย
เด็กแกนั่น ที่ว่าซ่องอ่ะ
เออ แต่นี่เขากี่ค่าค่าฟันเท่าไหรอะ
เส้นเจ็ดให้หมดเลยล่ะ
โอ้
ก็รบตามเส้นก็เรือตัวหนึ่งคูณหนึ่ง
ดู โอ้นี่แหละ
จะได้รบแล้ววะ
ค่าช่างตอนนี้ อะไรแสนเจ็ดนี่ก็ถือว่าถูกง่ำเลยครับ ก็อยู่ประมาณค่าฟันอยู่ก็ แสนเจ็ดตอนนี้บาท หนึ่งก็อยู่ห้าสิบจาด แสนเจ็ดก็สองพันสามพันค่าฟันเนี่ยครับทำเรือลำนี้สามพันบาทไทยได้ครับ โอ้แน่นอนจริง เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็ได้บอกไปเรื่อยๆวันนี้ตอนฟัน
ยาวงั้นนั้นเรือนี้นะ
ครับยาวยาว ยาวมั้ง
Nhà tao lộc về đó, bên như chỗ già mà cái cha dài. Nó ca lên lại bột này rồi tí cầu.
ให้พวกแต่หลังท่าตัวเดียวก็ให้ก็
À.
ไอ้ไอ้แอบดูมันนั่งนี่แหละคนว่าว่า ไอ้ไอ้คุณมันไม่ใช่เลยนะ บอกเลยนะว่าก็ใช่ไปดู ของตัวที่พ่ออยู่นี่โรงวัน มาเจ๊
Ừ, nấu cái tài clip tài club.
อืม tôi chẳng bằng quên nhiều quê hả nhập lắm đấy ta tao đi còn nó phục đâm thu thục thu tây mất này.
นี่ใส่กบมือ ต้องใช้กำลัง ใส่กบมือเนี่ย
พี่ปิ้นอย่างว่าใส่ยี่ก็โซ่เลย เขาก็อาจจะเช็ดแต่มาซ้อเขาก็แต่เงี้ยโซ่แต่ใส่ได้มาซ้อ
อืม นี่กบ อืม กบมือครับ